สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านครับผมDAW E KEING Hunter ครับวันนี้ก็กลับมาพบกับพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับกับข่าวสารใหม่ๆนะครับจากทุกสำนักพิมพ์นะครับ ก่อนอื่นครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดให้กำลังใจกับผมDAW E KEING Hunter ด้วยนะครับ สำหรับเนื้อหาข่าวนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับหนังสือพิมพ์มติชนรอบบ่ายนะครับ ของวันจันทร์ที่เจ็ดมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับพี่น้องครับ โรคลัมปีสกินลามโคราชผงะวัวติดเชื้อทั้งหมู่บ้านครับ เมื่อวันที่ห้ามิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ที่จังหวัดนครราชสีมาเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา ลงพื้นที่ตำบลบันลังระดมฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อยาฆ่าแมลงเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคลัมปีสกิน ซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวครับมีเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเป็นจำนวนกว่า สามพัน ตัว และจากการตรวจสอบที่คอกเลี้ยงสัตว์ของนางสิริพรบำรุงศิลป์เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวบ้านคูเมือง สังเกตวัวเนี่ยครับมีลักษณะคล้ายเป็นโรคผิวหนังเป็นจุดทั่วทั้งลำตัว และมีน้ำลายยืดเป็นฟองขาทั้งสี่ข้างอ่อนแรง ไม่ยอมกินอาหารและน้ำทราบต่อมาว่าติดเชื้อไวรัสลัมปีสกิน จึงได้แจ้งให้กับบริษัทอำเภอครับทราบ ตอนแรกคิดว่าเป็นเฉพาะคอกของตนเองเท่านั้นนะครับ แต่หลังจากพูดคุยกับเพื่อนในหมู่บ้านครับจึงทราบว่าทุกคอกเลี้ยงวัวในหมู่บ้านเนี่ย พื้นที่ใกล้เคียงติดเชื้อไวรัสลัมปีสกินครับพี่น้องครับเหมือนกันหมดเลยครับ ขณะนี้ยังไม่มีวัคซีนที่จะทำการรักษาได้โดยตรงครับรักษาตามอาการเท่านั้น แต่หลังจากได้รับการรักษาอาการป่วยของวัวก็ได้เริ่มดีขึ้นตามลำดับครับ แต่ยังมีปัญหาอยู่บ้างเนื่องจากแผลที่ผิวหนังวัวหลายตัวนั้นเริ่มมีการติดเชื้อ ซึ่งจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสลัมปีสกินนะครับทำให้ไม่สามารถขายวัวได้ กว่าจะระบาดนะครับของโรคจะหมดไปเนี่ยคาดว่าจะกินเวลานานอีกหลายเดือนครับพี่น้องครับทำให้ช่วงนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเนี่ยต้องขาดรายได้จึงอยากนะครับวอนให้ภาครัฐเนี่ยให้การเยียวยาเกษตรกรนะครับให้ตรงจุดนี้ด้วยพี่น้องครับ ของผมเองนะครับของDAW E KEING Hunter เนี่ยก็เลี้ยงวัวเหมือนกันพี่น้องครับและวัวผมก็ทำการติดเชื้อเหมือนกันหนึ่งตัว รู้เลยนะครับว่าวัวของเราเองเนี่ยเมื่อเกิดอาการติดเชื้อ เรารู้สึกเป็นห่วงนะครับพี่น้องครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้แค่สังเกตอาการของวัวผมนะครับแล้วก็เรียกปศุสัตว์นะครับผู้ที่เป็นปศุสัตว์ผู้ฉีดยานะครับมาทำการฉีดยารักษาวัวเขาฉีดไปทีเดียวสามเข็มครับพี่น้องครับเขาบอกว่าเป็นแค่การรักษาเบื้องต้นครับเป็นยารักษาพวกโรคเกี่ยวกับโรคผิวหนังของวัวอะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็ฉีดไปแล้วก็ดีขึ้นครับพี่น้องครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการรักษาสังเกตอาการนะครับแล้วก็ดูว่าวัวเราอะ เป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้วัวผมก็เริ่มกินอาหารได้บ้างแล้วนะครับ แล้วก็หมั่นทำความสะอาดคอกครับพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นการล้าง ภาชนะที่ใส่น้ำล้างภาชนะอาหาร หรือแม้กระทั่งตัดหญ้าบริเวณข้างคอกออกนะครับ เพื่อป้องกันยุงเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ปีกที่ดูดเลือดวัวเรานะครับพี่น้องครับ ผมก็หวังว่าโรคเหล่านี้จะหายไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้วัคซีนทำการฉีดโรคเนี่ยมันยังไปไม่ถึงในท้องที่ของหมู่บ้านผมนะครับ ก็ได้แค่ป้องกันและก็สังเกตอาการ เราจะผ่านวิกฤตโรคลัมปีสกินไปด้วยกันครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจกับผม DAW E KEING Hunter ครับ จะหาข่าวสารใหม่ๆให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ แล้วเรากลับมาพบกันสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ